ครับก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะฮะสำหรับการตั้งระดับไฟหน้านะฮะของ Mitsubishi Pajero คันนี้นะฮะขอไฟหรี่ครับ โอเคครับไฟหน้าครับ อีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะฮะติดแล้วครับ นี่ก็เป็นระดับไฟนะฮะ เราทำการตั้งนะครับระดับให้นะฮะ อยู่ที่รถแล้วก็การใช้งานด้วยนะครับอันนี้นะฮะขอไฟสูงครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าใดครับที่อยากจะทำการตั้งระดับไฟหน้านะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะ 0991944289 ครับ ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะผม Mitsubishi Pajero นะฮะมาทำการตั้งระดับไฟหน้านะฮะ โอเคครับ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ โอเคนะครับ ขอไฟสูงครับ นะครับ โอเคครับก็นะครับก็เดี๋ยวมาดูรายการการติดตั้งระดับไฟหน้าการตั้งระดับไฟหน้าของ Mitsubishi Pajero คันนี้กันครับ